สวัสดีทุกคนครับ มีเวลาสักเล็กน้อยที่จะสรุปว่า วันนี้เราพูดกันถึงเรื่องใหญ่ ในลักษณะเล็กๆอันที่จริงปัญหาสองเรื่องคือปัญหาร้านหนังสือเล็กๆกับปัญหาสำนักพิมพ์เล็กๆถ้าเผื่อว่าเรามองดูจากภาพในวงกว้างเราจะเห็นว่าเป็นปัญหาเล็กนิดเดียว แต่ที่แท้แล้วมันเป็นเฟืองสำคัญเฟืองหนึ่ง ของระบบหนังสือของชาติ ถ้าเผื่อว่าเราแก้ปัญหาสองจุดนี้ไม่ได้เราอย่าได้ไปหวังเลยว่าเราจะจัดการระบบหนังสือของชาติได้สำเร็จ เพราะฉะนั้นไอ้จุดเล็กๆอันนี้แหละมันคือจุดเป็นจุดตายของระบบหนังสือเมืองไทยจุดหนึ่งด้วย เมื่อหลายวันก่อนคุณเรืองเดชเคยส่งข้อความถึงผมว่า ได้พยายามศึกษาข้อมูลตั้งแต่หลายสิบปีที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ อาจจะประกาศได้ทีเดียวว่าภายในเวลาสามปีข้างหน้าสำนักพิมพ์เล็กๆอาจจะตายหมด ในขณะที่ร้านขายหนังสือเล็กๆตายเกือบหมดแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นลางบอกเหตุอะไร สิ่งนี้เป็นลางบอกเหตุอันสำคัญว่าท้ายที่สุดประเทศไทยก็อาจจะตายด้วย เพราะอะไร เพราะอีกสามปีข้างหน้าอาเซียนจะเข้ามา อีกสามปีข้างหน้าสำนักพิมพ์เล็กๆจะตาย อีกสามปีข้างหน้าร้านหนังสือเล็กๆจะตายและสิ่งที่จะเหลืออยู่ในตลาดก็คือร้านหนังสือใหญ่ๆแล้วอย่าได้คิดนะครับว่าร้านหนังสือใหญ่ๆนั้นจะมีเฉพาะร้านหนังสือของคนไทยอย่างเดียวเพราะว่า อาเซียนเปิดให้ใครก็ได้ มาขายหนังสือ และจะขายอย่างไรก็ได้ถ้าเผื่อว่ามีการครอบงำตลาดหนังสือเมืองไทยทั้งหมดมันจะเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทย รัฐบาลเคยคิดถึงปัญหาเหล่านี้ไหมครับไม่เคย ไม่มีใครเคยเห็นปัญหาใหญ่ซึ่งซ่อนอยู่ในจุดเล็กๆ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 เมื่อสำนักพิมพ์เล็กๆตาย นักเขียนเล็กๆก็ตาย สติปัญญาที่เกิดจากนักเขียนเล็กๆก็ตายหมดแต่อย่าลืมนะครับว่าสติปัญญาที่เกิดจากนักเขียนเล็กๆและสำนักพิมพ์เล็กๆนั้นมักจะเป็นสติปัญญาใหญ่ ประเทศไทยไม่ได้คิดถึงเรื่องเหล่านี้ ผมพยายามพูดเรื่องเหล่านี้มาเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้วและพยายาม พูดให้รัฐบาลฟังทุกรัฐบาลทุกรัฐบาลนะครับขอย้ำว่าทุกรัฐบาลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด จนกระทั่งรัฐบาลล่าสุดก่อนรัฐบาลนี้ รัฐบาลแรกคือรัฐบาลของคุณทักษิณมีโอกาสได้นั่งกินอาหารร่วมโต๊ะกันด้วยซ้ำในการประชุมใหญ่ที่ หอประชุมของกระทรวงการต่างประเทศ ว่าด้วยการก่อตั้งสถาบันหนังสือแห่งชาติในนามระบบหนังสือสาธารณะ ท้ายที่สุดข้อเสนอนั้นกลายเป็น ที เค Park ผมไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าในที่สุดทีเคพาร์คก็ตั้งไปแล้ว งบประมาณที่ใช้จ่ายในห้องสมุดเพียงแห่งเดียวในห้างสรรพสินค้าในแต่ละปี เท่าเท่ากับงบประมาณของหอสมุดแห่งชาติ ซึ่งดูแลระบบหนังสือสาธารณะทั้งประเทศ เกิดอะไรขึ้น สื่อมวลชนหายไปไหนหมด นักทำหนังสือนักจัดกิจกรรมทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับระบบหนังสือของชาติหายไปไหนหมด ไม่พยายามพูดถึงเรื่องนี้ เมื่อรัฐบาลเห็นว่ามีหน่วยงานที่รัฐบาลตั้งขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นใครจะเสนออะไรเท่าไหร่ที่เกี่ยวข้องกับระบบหนังสือสาธารณะ รัฐบาลก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องฟังอีก เพราะรัฐบาลเข้าใจว่านั่นแหละคือระบบหนังสือสาธารณะของรัฐบาล ผมพยายามพูด จนในที่สุดพูดจนเหนื่อย ก็เห็นว่าจุดอีกจุดหนึ่งที่เราพอจะทำได้ ก็คือการสร้างคนในระบบหนังสือขึ้นในสถาบันการศึกษาของประเทศไทย โชคดีที่เมื่อเจ็ดปีที่แล้วผมไปมหาวิทยาลัยบูรพา แล้วก็อาจารย์ที่นั่นก็ยอมรับให้เปิดสาขาวิชานี้ ได้พูดกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์ก็อนุญาตให้ตั้งวิชานี้เป็นวิชาโท แต่อย่างน้อยที่สุดก็เปิดได้ ผลิตคนออกมาทำหนังสือได้ อย่างน้อยสอนให้คนที่จะมาทำหนังสือว่าเวลาทำหนังสือคุณต้องทำอย่างตรงๆ คุณจะเดินเลี้ยวไม่ได้ คุณจะซิกแซกไม่ได้ เพราะว่านั่นเป็นบาป การทำหนังสือไม่ใช่สินค้าอย่างที่พูดกันแล้ว ทุกคนเข้าใจหมดว่าหนังสือไม่ใช่สินค้า หนังสือคือชีวิต การทำหนังสือให้เป็นสินค้าและมีนอกมีในมีใต้โต๊ะเหนือโต๊ะอะไรนั่นเป็นบาป และถ้าคุณทำบาปกับระบบหนังสือ คุณจะตกนรกไปสิบแปดชั่วโคตร จริงๆ เป็นเรื่องจริง ขอให้เชื่อผมว่าเป็นเรื่องจริง เมื่อกี้มีการพูดพาดพิงผมนิดหน่อยว่าเอ้ยจะเชิญผมไปเป็นกรรมการสมาคมผู้จัดพิมพ์ในคราวหน้า ขอบอกว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าชีวิตผมไม่เคยไปเป็นสมาชิกของสมาคมใด และเมื่อผมมาทำงานสอนหนังสือว่าด้วยการทำหนังสือ ผมย่อมไม่ไปอยู่ในสมาคม ซึ่งเกี่ยวข้องกับธุรกิจ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ที่มือหนึ่งผมไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจของสมาคม ซึ่งจะต้องคิดเรื่องธุรกิจตลอดเวลา แต่ในอีกมือหนึ่งผมมาสอนเด็กให้เดินตรงเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องทราบนะครับว่าขอปฏิเสธ ถึงแม้จะเป็นความปรารถนาดีและเป็นความหวังดีว่าจะทำให้ระบบหนังสือมันดีขึ้น เพราะว่าในหัวสมองของผมมันมีเรื่องนี้เยอะ แต่ว่าขอให้จัดการตั้งไปเถอะ แล้วก็มีอะไรที่เป็นปัญหามาถาม ผมยินดีที่จะตอบ ผมอุทิศชีวิตแล้วที่จะทำสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นมาได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีรายชื่อผมอยู่ในคณะกรรมการหรืออะไรก็ได้ อีกคำถามหนึ่งที่จะตอบก็คือว่า มีคำถามว่าไอ้ตอนที่พิมพ์ดอนกิโกเต้เนี่ยขายได้เท่าไหร่ ขายดีไหมกำไรดีไหม คือถามกันมาหลายหนและหลายงานแล้วตั้งแต่พิมพ์หนังสือมา ห้าหก ปี ก็วันนี้ก็มีโอกาสที่จะตอบสักทีเพราะว่ามีคนอยู่ในวงการหนังสือหนึ่งคนที่อยากจะเข้ามาทำหนังสือสองคนที่จำเป็นที่จะต้องทำหนังสือต่อไปเพื่อที่จะให้ระบบหนังสือของเรามันงอกงาม เมื่อเริ่มตัดสินใจพิมพ์หนังสือดอนกิโกเต้นั้นตอนตอนแรกที่รับปากสถานทูตว่าจะทำ ก็คำนวณตัวเลขภายในเวลา หนึ่งนาทีก็คิดว่าคงจะขาดทุนสักล้านหนึ่ง แต่เมื่อมาทำเข้าจริงๆตัวเลขที่เป็นเงินสดที่ขาดทุนไปก็สักประมาณสี่ล้าน ที่เป็นเงินสดไม่นับที่ต้องปิดสำนักพิมพ์เพื่อที่จะมาทำงานนี้โดยเฉพาะเป็นเวลาหนึ่งปีหกเดือน หนึ่งปีหกเดือนนั้นขาดรายได้ไปเท่าไหร่ไม่ทราบ แต่ช่างเถอะมันจะขาดทุนสักสิบล้านยี่สิบล้านก็ช่างหัวมัน เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อทำหนังสือนี้เสร็จหนังสืออยู่ในมือของกษัตริย์สเปนและกษัตริย์สเปนชูขึ้นภาพนี้ปรากฏไปทั่วโลก ว่าเป็นหนังสือที่ทำในประเทศไทย นอกเหนือจากนั้นก็คือที่พิพิธภัณฑ์เซบันเตส ซึ่งมีหนังสือแปลจากภาษาสเปนเป็นภาษาต่างๆเรื่องดอนกิโกเต้แห่งรามันชาแสดงอยู่จำนวนทั้งหมด แปดสิบสี่ ภาษานั้นน่ะ มีตู้หนึ่งตู้ที่แสดงหนังสือซึ่งไปจากประเทศไทย และ ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ก็บอกใครต่อมีใครเสมอทุกครั้งที่มีรายการทีวีมีรายการอะไรต่างๆไปถ่ายทำพิพิธภัณฑ์แห่งนั้นว่า ฉบับแปลภาษาไทยเป็นฉบับแปลที่ดีที่สุดและสวยงามที่สุดตั้งแต่เริ่มมีการแปลเรื่องดอนกิโกเต้แห่งลามันชามาเป็นเวลาเกือบสี่ร้อยปีแล้วนี่คือผลกำไรอย่างมหาศาล คำถามก็คือว่าถ้าผมไม่ยอมเสี่ยงขาดทุนตั้งแต่วันนั้น คำว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ผลิตหนังสือได้ดีและสวยงาม ทัดเทียมหรือดีเท่ากับประเทศสเปนซึ่งประเทศสเปนเมื่อสี่ร้อยปีห้าร้อยปีแปดร้อยปีที่แล้วได้ชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของการพิมพ์แห่งโลก เพราะฉะนั้นเมื่อประเทศสเปนยกย่องประเทศหนึ่งว่าผลิตหนังสือได้ดีสวยงามวิเศษก็พอแล้วที่จะขาดทุนไปเถอะสักยี่สิบสามสิบล้านก็ช่างหัวมัน เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกย้ำกับท่านทั้งหลายทั้งที่เป็นนักเขียนเป็น สำนักพิมพ์เล็กๆเป็น เป็นอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับหนังสือว่า ถ้าเผื่อเราไม่ช่วยกันเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ ท้ายที่สุดเราจะได้เห็นภาพที่น่าอเนจอนาถที่สุดในประเทศไทยว่าด้วยการศึกษาการอ่านและการเรียนรู้ของเด็กที่จะเดินตามหลังเรามา เป็นภาพที่น่าสมเพชเวทนาที่สุด เหมือนที่นิสิตของมหาวิทยาลัยบูรพามาพูดว่าในงานแสดงบุ๊กแฟร์ที่มหาวิทยาลัยบูรพามีแต่หนังสือเก่าๆไปแสดง นั่นเป็นเพราะอะไร นั่นเป็นเพราะไม่มีระบบที่ดี ในเรื่องหนังสือที่รัฐบาลจะจัดการให้เกิดขึ้นได้อย่างทั่วถึง รัฐบาลไม่เคยรู้เลยว่ามหาวิทยาลัยต่างๆในประเทศไทยที่ขนหนังสือไปแสดงกันนั้นน่ะหนังสือมันมีคุณภาพดีเลวหรือใช้ไม่ได้แค่ไหน รัฐบาลปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปอย่างสเปะสปะในเรื่องหนังสือ เวลาหมูขายไม่ได้ ผลไม้ขายไม่ดี หรือกล้วยอ้อยอะไรก็ตามมันเน่ามันเสียมันเหม็น รัฐบาลจัดการได้ แต่เรื่องหนังสือเรื่องที่จะทำให้ประเทศชาติอยู่รอดหรือตายไปชิบหายวายวอดเนี่ยรัฐบาลไม่เคยสนใจ ผมพยายามพูดด้วยประโยคเหล่านี้มาเป็นเวลาสิบกว่าปี บัดนี้ขอพูดฝากท่านทั้งหลาย เพราะว่าผมอายุมากแล้ว ผมเหนื่อยแล้ว วันหนึ่งผมก็อาจจะตายคาเวทีโดยที่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นักจัดกิจกรรมเรื่องหนังสือต้องหันมาคิดเรื่องนี้นะครับว่า ถ้าตราบใดที่เรายอมรับวิธีคิดของรัฐบาล ขณะนี้นักจัดกิจกรรมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานเอกชนหน่วยงานรัฐบาลหน่วยงานรัฐวิสาหกิจหน่วยงานอะไรก็ตามพยายามจัดการเรื่องส่งเสริมการอ่านแต่หารู้ไหมว่านั่นแหละคือวิธีบั่นทอนระบบหนังสือของชาติอย่างดีที่สุดเพราะอะไรลองมองให้เชื่อมโยงนะครับ เมื่อรัฐบาลเห็นว่าเอกชนจัดได้ รัฐวิสาหกิจจัดได้ธนาคารจัดได้เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นเลยที่รัฐบาลจะต้องกระตือรือร้นเรื่องการส่งเสริมการอ่านเพราะว่าพวกคุณก็ทำกันได้อยู่แล้ว แต่ต่อให้ทำอย่างไรก็ตามทำให้มากอย่างไรก็ตามมันไม่มีทางที่จะไปถึงคนไทยอีกประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่มีโอกาสอ่านหนังสือเลย เรากำลังพูดถึงเรื่องอีบุ๊กเรื่องอะไรต่างๆแต่ถามว่าแม้แต่คำว่าบุ๊กสำหรับชาวบ้านซึ่งอยู่ต่างจังหวัดออกไปเนี่ยเขาเคยรู้บ้างไหม เป็นภาพที่น่าตลกมากเมื่อผมเอาหนังสือไปยังจังหวัดกระบี่ จำนวนประมาณ เจ็ดแปดพัน เล่ม ทันทีที่หนังสือไปถึงเปิดห่อออกมา ชาวบ้านเข้ามามุงดูกรรมการมัสยิดนะครับเสียงรำพึงท่ามกลางความเงียบในความมืดนั้นบอกว่า หนังสือใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะ เพราะอะไรครับเพราะว่าแต่ก่อนนี้คุณจัดระบบบริจาคคุณเอาแต่หนังสือเก่าไปให้เขาเห็นแล้วเขาก็คิดว่าไอ้ไอ้รายการนี้มาเนี่ยประมาณ ยี่สิบสามสิบ ลังเนี่ยมันก็คงเป็นหนังสือเก่าที่ใช้แล้วที่ไม่ต้องการแล้วอีกนั่นแหละเห็นไหมครับคุณกำลังทำความอะไรทำความแตกแยกเหลื่อมล้ำให้เกิดขึ้นในหัวใจของคนต่างจังหวัดด้วยการบริจาค เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ เรื่องใหญ่และเราจะรีรอไม่ได้ จะทำอะไรก็ทำ แต่ต้องทำนะครับ ต้องทำ อย่ารอจนกว่า อาเซียนจะเดินเข้ามาในประตูบ้านของเรา ขอให้ลองหลับตานึกภาพนะครับ จะมีร้านขายหนังสือของประเทศอาเซียน ซึ่งมาเลเซียพร้อม สิงคโปร์พร้อม อินโดนีเซียก็พร้อม เผลอๆพม่าก็อาจจะพร้อม ทราบไหมครับว่าขณะนี้ระบบหนังสือของประเทศพม่ากำลังฟอร์มรูปแบบดีกว่าประเทศไทย ทำไมถึงรู้อย่างนั้น เหตุที่รู้ก็เพราะว่าการที่ประเทศใดประเทศหนึ่งตัดสินใจย้ายเมืองหลวง ซึ่งอยู่ริมแม่น้ำไปอยู่บนภูเขานั่นน่ะ นั่นแสดงว่าเขากำลังอ่านประเทศของเขาในอีก ห้าสิบถึงร้อยปีข้างหน้า แต่รัฐบาลไทยคิดอะไรเรื่องเหล่านี้หรือไม่ แม้แต่เรื่อง การพยายามพยุงเมืองหลวงให้มันอยู่ในที่เดิม หรือจะย้ายมันไป หรือจะปกป้องมันด้วยวิธีไหนที่จะไม่ให้น้ำท่วม พม่าคิดเรียบร้อยแล้วและทำแล้วเป็นผลสำเร็จ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจอะไรเลย ที่ในอีกสามปีข้างหน้าจะมีคนพม่ามาเปิดร้านขายหนังสือในประเทศไทย และเด็กพม่าเป็นเด็กขายหนังสือภาษาไทย มันใหญ่จริงๆ คือสำหรับท่านทั้งหลายที่เพิ่งเห็นสภาพทรุดโทรมของหนังสือ อาจจะไม่รู้สึกเท่าผม ผมเห็นสภาพทรุดโทรมมาตั้งแต่ผมอายุ สิบสาม ขวบ ผมตั้งคำถามว่าทำไมเด็กต่างจังหวัดไม่ได้อ่านหนังสือในขณะที่เด็กในเมืองได้อ่าน และผมก็เริ่มรู้สึกตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนกระทั่งบัดนี้ผมอายุ หกสิบสอง เกือบ ห้าสิบ ปีแล้วที่ผมศึกษาเรื่องนี้มา ผมเดินทางไปทั่วประเทศนะครับ เพื่อที่จะศึกษาดูว่าเราจะแก้ปัญหาเรื่องระบบหนังสือในประเทศไทยได้อย่างไร เราไม่อาจจะแก้ในกรุงเทพ เราไม่อาจจะแก้ได้ในเมืองใหญ่ แต่เราจำเป็นจะต้องไปแก้ตามเมืองเล็กๆต่างๆ อย่างที่เราพยายามทำที่กระบี่ จังหวัดกระบี่ที่เราไปทำมีมัสยิดแปดแห่งที่เราไปทดลองนั้นน่ะ แต่เดิมไม่เคยได้อ่านหนังสือเลย เพราะว่าหนึ่งห้องสมุดอยู่ไกลเกินไป ห้องสมุดประชาชน และมันหรูหราเกินไป มันใหญ่โตเกินไป คนไม่ใส่รองเท้าไม่ใส่เกือกก็คงจะไปไม่ได้ นุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียวก็คงไปไม่ได้ แต่วิธีคิดของเราก็คือเอาหนังสือไปในมัสยิด ให้มัสยิดเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่าง ทันทีที่เอาไปถึงปีรุ่งขึ้นที่เราไปสำรวจตรวจตราปรากฏว่าสถิติการอ่านของคนเป็นยังไงรู้ไหมครับ สถิติของกทมอาจจะบอกได้ว่าคนคนไทยอ่านหนังสือปีละสองเล่ม คนที่นั่นอ่านหนังสืออย่างน้อยที่สุดขนาดนี้ปีละห้าสิบเล่มครับ ไปมัสยิดทุกวันได้หนังสือใหม่กลับบ้านสัปดาห์ละเล่ม หนังสือยืมเองไม่เคยหาย เพราะอะไร เพราะเราไปบอกเขาตั้งแต่แรกว่าหนังสือเหล่านี้เป็นสมบัติของพระเจ้า หนังสือไม่หายเลยสักเล่มเดียวในจำนวน แปดพัน เล่ม มัสยิดแปดแห่ง เห็นไหมครับ มีวิธีคิดเรื่องหนังสือ ถ้าเผื่อว่าคุณเรียนรู้และศึกษามันจริงๆ ไม่ใช่ว่าเอาหนังสือไปล่ามโซ่กลางสถานีรถไฟแล้วจะให้คนมาอ่าน ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นปัญหาที่เรามาถกกันวันนี้เนี่ย ไม่ใช่ปัญหาที่จะแก้ไขได้โดยคนใดคนหนึ่ง โดยกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเอาละเฉพาะกลุ่ม หนังสือสำนักพิมพ์เล็กๆกับเฉพาะกลุ่มร้านค้าหนังสือเล็กๆผมอยากจะบอกว่าถ้าเผื่อว่าสองกลุ่มนี้ทำงานร่วมกันเนี่ยส่วนนี้ก็พอจะประเทือง สติปัญญาตัวเองได้พอพยุงตัวเองได้ในชั้นหนึ่ง วิธีประสานงานมีอย่างไรวิธีประสานงานที่ทำให้เห็นแล้วเมื่อตอนเช้าว่ามีศูนย์กลางที่ตั้งเป็นเครือข่ายให้สำนักพิมพ์เล็กๆมาอยู่ในเว็บไซต์เดียวกัน มีรายชื่อหนังสือมีอะไรต่อมีอะไรมีการประชาสัมพันธ์มีการแนะนำมีอะไรต่างๆแต่เวลาคุณจะสั่งซื้อหนังสือเนี่ยขอให้คุณสั่งซื้อหนังสือจากร้านที่ใกล้ที่สุดในบ้านคุณ เครือข่ายต้องส่งหนังสือไปให้ร้านหนังสือเล็กๆเพื่อร้านหนังสือเล็กๆจะขายให้แก่ลูกค้าต้องการ เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็อยู่ได้ทั้งสองฝ่ายคือสำนักพิมพ์ก็ขายหนังสือได้ร้านหนังสือเล็กๆก็จะได้เปอร์เซ็นต์จากการขายให้ลูกค้าที่นั่นแต่ถ้าเผื่อว่าเราเอามาขายออนไลน์ทั้งหมด ร้านหนังสือเล็กๆจะตายหมดทันทีเพราะว่าทุกคนสั่งซื้อออนไลน์ ต้องพยายามคิดด้วยนะครับ วิธีคิดเรื่องหนังสือ ในเมื่อเหลืออยู่แค่นี้แล้วและก็เหลือเล็กน้อยแล้วเหมือนเวลาคนเป็นโรคไตนะครับเหลือไตอยู่ข้างเดียวแล้วต้องพยายามคิดให้มากที่สุดว่าไอ้ไตข้างเดียวเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างและไม่ทำอะไรบ้าง ถ้าทำอะไรแล้วมันจะทำให้ไตทรุดโทรมถ้าทำอะไรแล้วให้ไตมันอยู่ต่อไปได้ก็พยายามทำ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำโดยด่วนที่สุดก็คือ ทำให้เกิดร้านหนังสือเล็กๆขึ้นทั่วประเทศ และประเทศชาตินี้จะไม่ฉิบหาย แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามร้านหนังสือเล็กๆมันหายไปหมดจากประเทศไทยเมื่อนั้นแหละ สนุกมาก ผมคงสรุปได้แค่นี้นะครับว่า ถ้าเผื่อว่าร้านหนังสือเล็กๆกับสำนักพิมพ์เล็กๆร่วมมือกัน แม้อาจจะจำเป็นต้องอาศัยสายส่งก็ได้โดยซ้ำเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเผื่อว่าสำนักพิมพ์เล็กๆจะส่งหนังสือทีละเล่มสองเล่มไปยังร้านต่างจังหวัดมันก็ต้องเสียค่าส่งแพงเพราะแต่เดิมเมื่อเราเคยวางแผนที่จะตั้งสถาบันหนังสือแห่งชาตินั้นน่ะเราเคยร่างถึงขนาดขอให้ไปรษณีย์ไทยคิดค่าส่งหนังสือในประเทศไทยในอัตราพิเศษที่สุดก็คือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่าย แต่ว่าเมื่อแนวคิดสถาบันมันล่มไปทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ละลายหายไปหมดก็เหลือแต่ห้องสมุดในห้างสรรพสินค้าเพียงแห่งเดียวเท่านั้น ทุกอย่างไม่เกิด ถ้าจะพูดถึงเรื่องนี้อีกสักยี่สิบวันผมก็จะพูดได้เพราะฉะนั้นผมก็จบแค่นี้ เพียงแต่ว่า ถ้าท่านมีอะไรจะถามที่ที่มีข้อ